ขณะนี้ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศเที่ยวรอบขบวนที่ ยี่สิบสองครับรับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานี กรุงเทพออกจากสถานีศรีสะเกษเรียบร้อยนะครับ ออกจากสถานีศรีสะเกษแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีอุทุมพรพิสัยสถานีศรีขอรภูมิสถานีสุรินทร์สถานีกระสังสถานีบุรีรัมย์เป็นสถานีต่อไปครับ